สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการ unboxing นะครับผม ZHIYUN นะครับ crane2s นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการ unbox กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมมีตัวนี้นะครับนี่ผมใช้มานานแล้วนะครับก็คือตัวZHIYUNนะครับ VVS นะครับผมซึ่งใช้ดีมากนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใช้คู่กับ A64 นะครับผมแล้วก็ 1018 นะครับซึ่งใช้ออกงานมาหลายงานมากแล้วนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่อัพขึ้นมานะครับผมก็คือรับน้ำหนักได้มากกว่าแพงขึ้นมาหน่อยนะครับจากตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ซึ่ง Crane 2 ตัวนี้นะครับผมได้อุปการะคุณมาจาก The Digital STM นะครับผมซึ่งให้ตัวนี้ผมมาทำการรีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมี 2 คลิปนะครับก็คือตัว Unbox นะครับคือตัวนี้เลยแล้วก็ตัวที่ผมเอาไปใช้งานจริงอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่งมาให้นะ FotoCandiny นนทบุรีนะครับ warranty ด้วย 2 ปีนะครับ แกะกล่องกระดาษออกมาแล้วข้างในเราเจอตัวจริงแล้วอยู่นี่ ปั๊บ นี่ก็คือเป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับผมข้างในกล่องกระดาษจะมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมแล้วก็ service card นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานผ่านแอปนะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะครับผมดูก้นกล่องนะต้องดูดีๆนะครับอย่าทิ้งนะครับเก็บไว้ก่อนอันนี้มาดูเจ้าตัวกันดีกว่านะครับที่เราเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับก็ในกล่องนี้ก็คืออุปกรณ์ผมถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะค่อนข้างจะ simple แล้วก็ทุกอย่างได้ใช้งานหมดนะครับไม่มีอะไรที่ว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูที่กล่องนิดนึงครับผมตัวกล่องตัวนี้นะจะไม่เหมือนกับตัวกล่องของ VVS นะครับผมเพราะว่าตัวกล่องของ VVS เนี่ยมันจะเป็นโฟมแปะบนแปะล่างนะครับไม่ใช่กระเป๋าแบบนี้นะคือแบบนี้มันมาเป็นกระเป๋าสามารถ travel ได้แบบนี้เลยนะครับส่วน VVS ไม่ใช่นะครับถือว่าดีมากนะครับชอบมากเลยอ่ะมาดูเจ้าตัวดีกว่าขนาดนะครับค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานะครับใหญ่ขึ้นมากว่าตัว VVS พอสมควรนะแต่ว่าไม่ใหญ่เท่า Crane T แน่นอนนะครับนี่ตัว gimbal นะครับผม มี tripod นะครับเอาไว้เสียบด้านล่างนะครับผม เสียบเลยแล้วกัน มีถ่านมาให้นะครับ3ก้อนตัวนี้ใช้ถ่าน3ก้อนนะครับและถ่านนี้ก็คือสามารถชาร์จได้นะครับมีที่ชาร์จมาให้นะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ชาร์จเป็น Type C นะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้12ชั่วโมงนะครับผมง่ายๆก็คือชาร์จครั้งหนึ่งเปิดได้ทั้งวันเลยนะครับต่อมาครับดูตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็น Quick Release นะครับไว้ติดกับกล้องนะครับตัวนี้ตัวเพจที่ไว้ติดกับตัว gimbal ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาประกอบร่างให้ดูทีเดียวนะครับมีอะไรอีก มีตัวนี้เป็นตัวที่เขาใช้ไว้ยันตัวกล้องนะผมก็เสียบเงียบจิ้มไว้ตรงหน้า gimbal แล้วไว้ยันตัวเลนส์นะครับให้ตัวเลนส์เนี่ยมันมีจุดรับน้ำหนัก2จุดนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวไว้สำหรับรองฐานกล้องนะครับในกรณีที่ตัวเลนส์นะครับมีขนาดใหญ่กว่าตัวกล้องทำให้เวลาเราติดไปบน gimbal เนี่ยแล้วตัวเลนส์เนี่ยมันติดกับตัวเพจนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้รองกล้องขึ้นมาเพื่อให้มันมีระยะห่างระหว่างตัวเลนส์กับตัวเพจขึ้นมาได้นะครับกันชื้นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับเสียบไว้ โอเคครับ ต่อมาครับมาดูตัวนี้สายชาร์จนะครับ Type C นะครับผมสำหรับชาร์จตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Type C นะครับผม Micro USB นะครับผม แล้วก็ Type C นะครับ Mini USB นะครับผม แล้วก็ Type C ไป Type C นะครับผม ผมคิดว่าสายพวกนี้นะครับที่เขาให้มาเพิ่มเนี่ยก็คือไว้ต่อกับ accessory นะครับที่เป็นตัว monitor หรืออาจจะเป็นตัว follow focus หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ต่อกับตัว gimbal ได้นะครับผมเขาเลยให้มาเผื่อเยอะมากนะครับผม ซึ่งถือว่าดีนะครับอันนี้ซองนี้ครับเป็นน็อตสกรูนะครับผมแปดเหลี่ยมต่างๆเต็มเลยนะครับผมก็คือเขาให้มา spare นะเผื่อว่าเราทำหายหรือว่าต้องใช้เพิ่มอะไรเงี้ยครับก็โอเค ตามนี้ครับผมเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์เรียงไว้บนโต๊ะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีละชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบร่างแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับผมตอนนี้เราทำการ unbox เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบร่างกันดูนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้ตัวนี้ครับ A73 นะครับผมแล้วก็Tamron นะครับ17 28นะครับผมแล้วผมก็จะลองติด grip ด้วยนะครับ ว่าตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ไหมนะครับ ซึ่งมันน่าจะรับน้ำหนักได้อยู่แล้วนะเพราะตัวนี้ถือว่ารับน้ำหนักได้ดีมากนะครับผมขึ้น Weebill S ยังได้เลยนะครับ ขึ้นตัวนี้ต้องสบายแน่นอนนะครับ เมื่อกี้ผมเสียบถ่านไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับถ่านอยู่ได้ 12 ชั่วโมงนะครับผมถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับผม ซื้อ เสียบตัว mini tripod เข้าไปนะครับ พวกสายที่ผมไม่ใช้นะผมเอาออกไปก่อนดีกว่า มาประกอบกันเลย เวลาประกอบนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับผมที่มีสกรูนะครับตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับ อาจจะไม่ค่อยชินนะเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับวันนี้กล้องนะครับ เสียบเข้าไปเลยตรงนี้ เข้าไปนะครับ ลอง balance ดูเลยนะครับ แกนแรก เทหน้าถอยหน่อย อันนี้ถือว่า balance ได้ง่ายนะผม เพราะว่ามันมีตัวล็อกนะครับ ทั้ง 3 แกนเลยนะครับผม โอเคหนึ่งแกน ต่อไปครับ แกนที่ 2โอเค balance นี่ตรงแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ balance เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับใช้เวลาโหลดนิดนึง เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ น้ำหนักใช้ได้นะครับผม ตัว ZHIYUN crane2 นะครับ ก็คือน้ำหนักของมันอะไม่ถึง 2 กิโลนะประมาณ 1.8 นะครับ แล้วก็รวมกล้องรวมเลนส์อะไรเข้าไปเนี่ยก็น่าจะมีประมาณ2กิโลครึ่งหรือ 3 กิโลได้นะครับผมก็น้ำหนักใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าความรู้สึกนะครับก็คือความนิ่งอะความนิ่มนวลเนี่ยมันดีกว่า Weebill S มากนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอตัวนึงครับ เป็นตัวที่เราจะเอาตัวนี้ออกไปภาคสนามกันนะครับ ว่าจะเป็นไง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์อื่นกันบ้างนะที่ไอตัวนี้เนี่ยมันมีมากกว่าตัวอื่นนะครับผมมาดูกัน อันแรกเลยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น gimbal ตัวแรกมั้งที่เราสามารถถ่ายเป็น vertical mode ได้นะครับผมก็คือเป็นโหมดแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทำไง ล็อกแกนก่อน เราสามารถแกะตัวนี้ครับ ออกไปเสียบด้านบนได้นะครับ แบบนี้เลย นะง่ายมากเราก็ได้แบบ vertical mode แล้วนะครับพอเราเสียบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบ vertical ได้นะครับสำหรับไว้ทำงานบน TikTok หรือว่า Instagram นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีวิดีโอที่สำหรับดูบนมือถือนะแนวตั้งอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมอย่างต่อมานะครับก็คือเราสามารถเนี่ยถอดแกนด้านหลังนะครับแล้วก็จับมอเตอร์เนี่ยลงมาให้อยู่ด้านล่างได้ด้วยนะครับเราลองมาทำกันเลย ซื้อแกะมาก่อนนะครับต้องใช้เป็นแปดเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับอยู่นี่เลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการถอดนะครับมอเตอร์ด้านหลังนะครับลงมาอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตนะครับว่า gimbal หน้าตาของเราก็จะดูเล็กลงนะครับกระทัดรัดมากขึ้นและที่สำคัญนะผมไม่ติดจอแล้วนะเห็นไหมถ่ายตรงนี้ดูจอไม่ติดจอแล้วนะครับสามารถมองดูได้เลยนะครับซึ่งมอเตอร์ตรงนี้อยู่ต่ำมากๆแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาตัวมอเตอร์เนี่ยแกนด้านหลังออกแล้วครับออกมาไว้ด้านล่างแล้วเนี่ยต้องกด auto tune ด้วยนะครับไม่งั้นเวลาเราปรับเป็นโหมด vortex อะไรเงี้ยเวลามันหงายกล้องขึ้นเนี่ยมันจะหงายตามมอเตอร์ด้านหลังนะครับมันจะไม่ตรงนะครับผมนี่เราก็ถือว่า unbox เสร็จแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆด้านหลังกันก่อนดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมอันแรกนะครับผมโหมด pan follow นะครับผมโอเคล็อกโหมดนะครับผม double click เป็นโหมด POV นะครับผมแล้วก็โหมด vortex นะครับ ตามนี้เลยครับโอเคกลับมาโหมดเดิมนะครับแล้วก็ กดไปดูเมนูหน่อยนะครับกดลงนะครับ ก็จะมีต่างๆนะครับให้เลือกนะครับอันแรกนะผม auto tune นะครับกดเข้าไปนะครับ กล้องจะทำการสั่นอย่างนี้เพื่อหาจุด balance ของกล้องนะครับ หาว่ากล้องน้ำหนักขนาดไหนจุด balance อยู่ตรงไหนนะครับก็รอนิดนึงมันจะมีอาการสั่นๆอย่างนี้แหละก็ไม่ต้องตกใจนะครับโอเคครับขึ้นเครื่องหมายถูกแปลว่าได้แล้วนะครับตอนนี้คือมอเตอร์ของเราก็จูนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอตัวนี้กันครับวิดีโอตัวต่อไปเนี่ยก็คือเราจะไปถ่ายกันข้างนอกนะครับก็คือเอาตัวนี้ไปใช้งานจริงเลยนะว่าถ่ายในสถานที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างเวลาอยู่หน้างานแล้วแต่ละโหมดทำงานได้เป็นไงบ้างนะครับผมก็วันนี้ขอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ